สำนักข่าวคแมร์ไทม์สื่อกัมพูชารายงานว่าชาวกัมพูชาประมาณ 1,500 คน ซึ่งก็รวมไปถึงผู้ที่ไปทำงานแล้วก็เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น จัดการประท้วง 6 จุดทั่วญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ค่ะ รวมถึงในกรุงโตเกียว โอซาก้า แล้วก็ฟุกุโอกะ เพื่อประณามสิ่งที่อ้างว่าเป็นการโจมตีอย่างไม่เลือกหน้าของฝ่ายไทย ซึ่งก็ทำให้ชาวกัมพูชาจำนวนมากต้องพลัดถิ่น แล้วก็ประสบความยากลำบาก ตัวแทนชุมชนชาวกัมพูชาในญี่ปุ่น ยื่นคำร้องต่อสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐและมาเลเซียในญี่ปุ่น รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่น เรียกร้องให้มีการประณามการกระทำของไทย และขอให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดและทันทีเพื่อกดดันให้ไทยนั้นยุติปฏิบัติการทางทหาร ชุมชนชาวกัมพูชาในสหรัฐออกมารวมตัวประท้วงเช่นกันค่ะ โดยสำนักข่าว Cambodia Net เปิดเผยว่าชาวกัมพูชามากกว่า 200 คนจากรัฐต่างๆ รวมถึงนอร์ทแคโรไลนา เคนตักกี้ และก็ฟิลาเดลเฟียเดินทางมารวมตัวชุมนุมหน้าทำเนียบขาว ในกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันอาทิตย์ เพื่อเรียกร้องให้ไทยยุติปฏิบัติการทางทหารในดินแดนกัมพูชาทันทีค่ะ ด้านสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาออกมาชี้แจง กรณีที่ตนเองเสนอให้มีการระงับการเดินทางข้ามแดนทางบกของประชาชนชาวกัมพูชาและไทย ก็เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่าย โดยระบุว่าอาจจะมีความเข้าใจผิด หรือบางฝ่ายอาจจงใจสร้างความสับสน โดยอ้างว่าพลเมืองชาวไทยไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับไทย สมเด็จฮุนเซนย้ำว่าการระงับการเดินทางมีผลเฉพาะเส้นทางทางบกเท่านั้นค่ะ เนื่องจากการสู้รบเกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนทางบก และก็ลุกลามไปยังพื้นที่ทางทะเลบางส่วน โดยสำหรับการเดินทางทางอากาศนั้นยังคงสามารถเดินทางได้ตามปกติ ดังนั้นชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาสามารถที่จะเดินทางออกจากกัมพูชาโดยเครื่องบินได้ ทั้งจากกรุงพนมเปญหรือว่าเสียมเรียบ ส่วนคนไทยที่ทำงานอยู่ใกล้กับชายแดนเวียดนาม สามารถที่จะเดินทางออกผ่านเวียดนามแล้วก็เดินทางกลับไทยต่อไป ส่วนสำหรับพลเมืองชาวกัมพูชาที่ต้องการเดินทางกลับประเทศ ก็ขอให้เดินทางกลับไปยังกัมพูชาโดยเครื่องบินเช่นกันนะคะโดยสมเด็จฮุนเซนก็ย้ำด้วยว่ากัมพูชาไม่ได้ห้ามการเดินทางของชาวกัมพูชา หรือว่าชาวไทยแต่อย่างใด สิ่งที่ขอให้ระงับก็คือการเดินทางทางบก ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตของผู้คนค่ะ